ที่นี่คือห้องอบรมหนึ่ง สามารถรองรับได้ทั้งหมด สี่สิบ ท่านค่ะ และนี่คือห้องอบรมสอง สามารถรองรับได้ทั้งหมด สองร้อย ท่านค่ะ เชิญด้านในค่ะ และนี่คืออาคาร U Convention Hall ที่สามารถจัดอบรม สัมมนา จัดนิทรรศการ รองรับได้ถึง ห้าพัน ท่านค่ะ และนี่คือบริเวณภายในของตึก U Convention Hall ค่ะ